สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางนะครับสี่ลาวเช้านะครับก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางนะครับทุกๆนะครับตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งด้วยนะครับชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับ สำหรับแนวทางของเราใน เช้าวันที่ เช้าวันที่เก้านะครับก็มาเป็นเพียง เลขเด่นกับสายรูดเนาะเจาะไม่มานะครับหลุดไปสองรอบนะครับ ลาวประตูชัยให้แปดกับสองผลที่ออกนะครับ ศูนย์เก้าสองกับ สี่เจ็ดนะครับพี่ศูนย์เก้าสองกับสี่เจ็ดของเราแปดไม่มาใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้าสองนะครับ เน้นแปดสองเนาะมาเก้าสอง ส่วนลาวสันติภาพให้ห้ากับเก้านะครับผลที่ออกสี่ หก สี่ หก สามกับแปด หกนะครับ อันนี้ก็ให้เก้าแปดเนาะมาแปดหกก็หลุดไปนะครับ ส่วน ลาวสันติภาพนะครับ ลาวสันติภาพให้สองกับหกรูดสองนะครับผลที่ออกหกหกสามกับสองศูนย์นะครับพี่ๆเนาะ ในรอบนี้ท่านใดเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สองศูนย์นะครับหรือว่าท่านใดเอาสองเอา หกเนาะหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกสาม นะครับก็มาทั้งสองตัวเด่นนะครับแต่ตัวประกบคู่ไม่มานะครับ ประชาชนลาวเนาะ ส่วนลาว extra นะครับให้ศูนย์กับหกผลที่ออกเก้าห้าแปดกับสองห้านะครับผม อืมนะครับของเรา หลักแปดก็ให้อยู่นะครับแต่ไม่มาเนาะรอบนี้หลุดไปนะครับ สรุปแล้วนะครับพี่ๆ ประชาชนลาวนะครับมาแค่เลขเด่นสองตัวแล้วก็ ลาวประตูชัยก็มาเป็นเพียงแค่เลขเด่นเนาะตัวเจาะไม่มานะครับต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่สิบนะครับพี่ๆอย่างที่บอกเนาะนะครับแนวทางตัวเลขนะครับต้องแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ของเรานะครับประตูชัยนะครับผมเขียนไว้แล้วเนาะ ประตูชัยผมได้หนึ่งกับเจ็ดรูดเจ็ดนะครับตัวเน้นจะเป็นที่เจ็ดสอง เจ็ดเก้า นะครับแล้วก็หนึ่งเก้า นะครับผม ประมาณนี้นะครับปะลาวประตูชัย ส่วนลาวสันติภาพนะครับให้สองกับแปด แปดสาม นะครับ แปดสี่ แล้วก็แปดหก นะครับผม ก็ท่านใดชื่นชอบนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับลาวประตูชัยกับลาวสันติภาพนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมอีกหน้าจะเป็น อีกหน้าจะเป็นนะครับประชาชนลาวนะครับ ประชาชนลาวผมให้แปด กับสอง แปดหก แปดสาม สองสาม สองหก นะครับ ส่วนลาว extra นะครับผมได้สามกับเจ็ดนะครับ ตัวเน้น สามแปด สามห้า เจ็ดสอง นะครับผม แนวทางก็ประมาณนี้นะครับ ประชาชนลาวกับหวยลาว extra นะครับ ท่านใดชื่นชอบในรอบไหนเนาะแอดก็ขออวยพรให้สมาชิกนะครับ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้กราบสวัสดีครับ